สวัสดีค่ะคนสวย
ชื่ออะไรครับ
ซาชาค่ะ
จัสมินค่ะ
เต็มสิบความสวยเท่าไหร่
เก้าจุดห้าละกัน
เต็มสิบเลยค่ะ เพราะว่าแบบหนูมั่นใจมากว่าหนูสวย
ชอบนะ เป็น mindset ที่ทุกคนควรจะมี แล้วดูแลตัวเองยังไงบ้าง
มีออกกำลังกายบ้าง ทาสกินแคร์ ทาครีมบำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
นี่ก็เหมือนกันเลยค่ะแบบพวกปั้นหุ่นร่องสิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ย
ปั้นหุ่นล่องสิบเอ็ดด้วยนะคะ ขอ contact ได้ไหมคะ
ไอ จี นะคะ D N C H underscore J A S M I N
S X C H A underscore S W ค่ะ
นะคะชื่ออะไรคะ
เคทีครับผม
เคทีเราคิดว่าตัวเองน่ะหน้าตาดีปะ
ไม่ไม่ค่อย
อ่าต้องทำตัวทำตัวทำตัวแล้วแบบให้คะแนนเท่าไหร่
เต็มสิบใช่ไหม
ใช่
สักหกแล้วกัน
โอ้ยให้ตัวเองต่ำไป สูงสูงแบบนี้ ฟิตฟิตแบบนี้ เรามีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ก็ออกกำลังกายครับผม
มีอะไรไหมอยากจะฝากบอกคนที่อยากสูงเท่าเรา
แนะนำให้กินยีราฟเอ้ยไม่ใช่นะออกกำลังกายบ่อยๆ
อ่า
อะไรเงี้ย
เอาแจกวาร์ปหน่อยไปอันหนึ่งสองสามมาสะกด
I T P X K underscore K
สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับผม
ชื่อมีนค่ะ
วันนี้นะพี่มาตามหาแบบคนน่ารัก และซึ่งน้องเนี่ยน่ารักทะลุใจพี่มากเลย เต็มสิบให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่จ๊ะ
อ่าให้หกพอค่ะ
ทำไมให้น้อยจังอะ
ไม่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่
มั่นใจไปเถอะน้อง เพราะว่าพี่เนี่ยให้น้องมีนร้อยไปแล้ว น่ารักแบบนี้เนี่ยดูแลตัวเองยังไงจ๊ะ
เลือกทานอาหาร
แจกวาร์ปได้ไหมจ๊ะ
M E E N M E A N ค่ะ
ผมชื่ออะไรกันบ้างครับ
วีต้าค่ะ
ชื่อน้ำค่ะ
รวมกันเป็นน้ำวีต้าเออเต็มสิบให้คะแนนตัวเองกันเท่าไหร่จ๊ะ
แปดละกัน
วันนี้ แปดจุดห้า ละกัน
น่ารักมากจริงๆ มันน่ารักทะลุแกนจมูกพี่เข้าไปเลย น่ารักกันแบบนี้มีวิธีดูแลตัวเองกันยังไงจ๊ะ
ทำให้ตัวเองไม่โดนแดดมากที่สุด
ปกติก็กินวิตามินค่ะ
กินวิตามินแล้วก็นอนดึก
ใช่ค่ะ มันจะแบบเห็นผล เพราะถ้าเรานอนเร็วเรากินวิตามินเราจะไม่เห็นผล
พี่นอนดึก
แล้วพี่กินวิตามินไหมคะ
ไม่กินจ้ะแจกวาร์ปหน่อยจ้ะ
G Y A T A W E W I E ค่ะ
P R A O N I N dot N ค่ะ